สวัสดีค่ะ หอมนะคะ กลับมาอีกครั้งค่ะกับการทำ reaction ของหอมนะคะ วันนี้หอมจะมาทำ reaction เป็นเพลง cover นะคะของหนุ่มๆ K-OTIC ค่ะทุกคน นั่นก็คือแบบ มันลงในช่องไม่เขื่อนนะคะเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานชั่วโมงหนึ่งเอง หอมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไง แต่ขึ้นชื่อว่า K-OTIC cover กอดได้ไหม ก็น่าจะแบบ เป็นการ cover กันธรรมดาเนาะไม่ได้มี MV จริงจังอะไรอย่างนี้ แต่ก็ ส่วนตัวที่หอมเลือกมาทำก็คือต้องบอกก่อนว่าหอมเป็นติ่ง K-OTIC นะคะเมื่อก่อน ก็มีกระแสทุกคนใครจะไม่เคยติ่งพูดมาซีรุ่นเราอ่ะอีอะ รู้สึกรู้อายุตัวเองเลยนะตอนเนี้ย โอ้แต่ไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นนะทุกคน อายุไม่เยอะก็ตามได้นะคะ ก็ยังทันอยู่นะ หอมอะชอบ K-OTIC มาตั้งแต่แรกๆเลยแหละ แล้วก็เมนพี่เขื่อนด้วย เคยแบบว่า แบบ พูดประมาณว่าแบบเถียงกับรุ่นพี่ว่าแบบพี่เขื่อนของหนูอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะทุกคน ซึ่งตอนนี้พี่เขื่อนก็แบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็แบบแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็แบบยังหวังดีเสมอนะคะ ยังหวังดีกับ พี่ๆ K-OTIC ทุกคน แล้วก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่ากอดได้ไหมนะคะ UrboyTJ ค่ะทุกคน ไปดูกันค่ะ
最後に強く抱いてほしい。
One last time
でも分かってるよ。このタイミングではもう無理でしょう。ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร แค่ต้องการมาใช้คำลา
โอ้ยดนตรีนี้คือว่า
บอกคนนั้นให้รอหน่อยนะ ขอเวลาไม่นาน สิ่งที่เราได้สร้างกันมา ที่มันพังคงถึงเวลา ไม่อยากฟังก็ฟังหน่อยนะ ใช้เวลาไม่นาน รู้ไหมว่าฉันโคตรอบอุ่นต้องเวลาที่เธอนั้นโอบกอด ไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยังได้แค่มีเธออยู่ข้างกัน แต่วันนี้ฉันแค่มาลา ไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย
พี่พอ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ ไม่อาจที่จะย้อนคืนไป
ดนตรีขึ้นมาคือรู้เลยว่า K-OTIC อะ
แค่ยินดีที่ได้มาหา แล้วจะไป
เอกลักษณ์ของเขาอะ
รู้บ้างไหมว่าฉันโคตรอบอุ่นแต่เวลาที่เธอนั้นโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยังได้แค่มีเธออยู่ข้างกันแต่วันนี้ฉันแค่มาลาไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ ได้ ไหม ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
ท่อนแรปที่คุ้นเคย ความเอกลักษณ์ของเขานะไม่ได้หมายถึงตัวเพลงนะทุกคน มันต้องมีแบบนี้นี่คือ K-OTIC อะ
เธอมองกันว่ามายังไงเพียงคอยดูแลเอาใจใยดีไกลๆในวันที่สาย It's been a while และฉันไม่ค่อยเป็นเหมือนเก่าแต่ก่อนที่เราจะห่างไปฉันขออวยพรให้เธอได้อุ่นใจ ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แค่ขอให้เขาเข้าใจ ได้ ไหม แค่ขอให้เขาเข้าใจ
เมื่อไหร่พี่โทจะแก่อะ
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ กอดกันหน่อย
ขอมอบของขวัญชิ้นพิเศษนี้ให้กับทุกคนนะครับ
ดีใจที่ได้มารวมตัวกันแล้วร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ลืมกันนะครับ พวกเราก็จะไม่มีวันลืมทุกคนนะครับ
คิดถึงทุกคนนะครับ แล้วก็ยังรักทุกคนนะครับ
เขื่อนก็ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อขอขอบคุณพี่ๆ K-OTIC ทั้ง 4 คนที่ยอมรับในสิ่งที่เขื่อนเป็นตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยอมรับ แล้วก็เปิดใจรักเขื่อนให้เกิดเป็นตัวของตัวเองมาทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
จริงๆ กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลา
อะไรวะเนี่ยร้องทำไม
ที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time
ก็คือแบบเนาะมันก็คือความทรงจำดีๆอะช่วงนั้นคือหอมแบบก็อยู่ม.ต้นประถมปลายม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบว่า มันก็เป็นความทรงจำดีๆนั่นแหละเนาะ มันมีความ มันไม่ใช่แค่แบบตัววงด้วยอ่ะมันคือตัวหอมเองด้วยที่แบบช่วงนั้นก็แบบมีกิจกรรมเป็นแบบดีเจของโรงเรียนเป็นแบบ Puppy Love ต่างๆนานาคือแบบอยู่ช่วงนั้นหมดเลยแล้วก็ เมื่อก่อนอะเพลงเหงาปากอะคือหอมเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะแบบมันก็ไม่ได้เข้าถึงแบบ โซเชียลอะไรขนาดนั้นเมื่อก่อนก็จะแบบ ฟังจาก MP3 แล้วก็มานั่งแกะเนื้อร้องกันแล้วก็แบบ ฝึกร้องกันอะไรอย่างเงี้ยร้องได้ทั้งเพลงเลยเหงาปากอะจากการแกะจากการฟัง MP3 แล้วก็แกะจดลงใน สมุดนะคะ <laughs> คือแบบ มันมีความทรงจำหลายๆอย่างมาก ช่วงที่แบบวงประกาศแบบแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยหอมก็ยังแบบว่ารอโอกาสที่แบบพวกพี่ๆจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบ อยากให้พี่ๆเขามีเพลงด้วยกันที่เป็นเพลงของตัวเองมากๆเลย <laughs> แล้วก็คอนเสิร์ตที่ผ่านมาหอมก็ไม่ได้ไปดูนะทุกคนด้วยความที่แบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ ช่วงโควิดช่วงอะไรหลายอย่างด้วยก็แบบเดินทางไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็แบบเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนทั้ง5คนเลยแล้วก็ ขอบคุณความทรงจำดีๆในช่วงนั้นที่แบบ ไม่ว่าจะแบบมาจากเพลงพี่ๆเขาหรือว่าแบบ มันแบบ มันอยู่ในช่วงชีวิตหนึ่งของเราอะแล้วแบบจะมีรุ่นพี่โรงเรียนอะไรเงี้ยแบบมาเต้น cover dance แบบ แบ็คลิสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบช่วงที่แบบเป็นช่วงที่แบบมีความสุขมากๆแล้วเป็นแบบ มันทำให้เราคิดถึงมากๆเลยทุกคน มันตื้นตันอะพูดไม่ถูกพูดเยอะมากแล้วนะเนี่ยแต่พูดไม่รู้เรื่อง มีแคปชั่นด้วยนะที่พี่เขื่อนใส่มาก็บอกว่า เขื่อนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อขอขอบคุณ พี่ๆ K-OTIC ทุกคนไม่ว่าจะเป็นป๊อปปี้โทโมเคนตะและจองเบ ที่ยอมรับในสิ่งที่เขื่อนเป็นตั้งแต่วันแรกวันที่เรา casting รู้จักกันเป็น trainee จนเป็นศิลปินเต็มตัวถึงแม้ว่าทุกคน อาจจะยังไม่เข้าใจ ถึงแม้ว่าทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า LGBT ตอนนั้นคืออะไรนะคะ แต่ทุกคนสามารถเปิดใจยอมรับเขื่อนในฐานะมนุษย์คนคนหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เขื่อนขอมอบของขวัญให้ทุกคนได้กลับมาทำสิ่งที่เรารัก คือการร้องเพลงและเจอแฟนๆ ตัวเขื่อนเองก็ขอบคุณแฟนๆที่ยอมรับในสิ่งที่เขื่อนเป็น ขอขอบคุณทุกคน มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก มารำลึกความหลังกันนิดหน่อยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อไปละกันเนาะแบบ อาจจะมีหลายๆคนที่แบบต้องเติบโตแยกย้ายกันไปนะคะ แบบชีวิตเราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเนาะไม่มีใครอยู่ยั่งยืนตลอดไปหรอกนะคะ ต้องทำใจ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน